สวัสดีครับ วันนี้มีบริการดีๆของ Grab นะครับ มานำเสนอเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ นั่นก็คือ Grab Assist Grab Assist เป็นบริการด้านการเดินทางที่สนับสนุนให้ผู้ที่นั่งรถเข็น ถือไม้เท้า อุปกรณ์พยุงตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้มีความบกพร่องทางสายตา และทางการได้ยิน สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ และพึ่งพาตัวเองได้ รวมไปถึงผู้ป่วยที่ต้องการเดินทางไม่ต้องลำบากบุคคลอื่นในการนำพาไปครับ สิ่งแรกสำหรับคำถามเกี่ยวกับบริการนี้คือ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับการใช้บริการหรือไม่ คำตอบคือ ราคาใกล้เคียงกับ Just Grab หรือบริการอื่นๆทั่วไปของ Grab เลยครับ เป็นราคาตายตัว สามารถดูราคาได้ โดยการทดลองปักหมุดจากจุดรับ และจุดส่งเพื่อเช็คราคาก่อนได้ วิธีการแบบนี้ครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่หน้า Grab นะครับ แล้วเลือกเดินทางนะครับ แล้วเลือกปลายทางนะครับ อันนี้ผมจะสมมติว่าผมไปสยามสแควร์วันแล้วกันนะครับ เลือกจุดรับครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้ดูราคา อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับ Just Grab นะครับ 294 บาท Grab Car 299 บาท Grab Taxi 256 ถึง 384 บาท ส่วน Grab Assist นะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ อันนี้ครับ Grab Assist 294 บาท ราคาเดียวกับ Just Grab เลยเห็นไหมครับ ลองเลือกดูนะครับ เห็นไหมฮะ ราคาใกล้เคียงนะครับ เสร็จแล้วก็สามารถกดจองได้เลยนะครับ หรือสามารถตั้งล่วงหน้าก็ได้นะครับ กดตัวนี้นะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ สามารถไปดูได้ในคลิปเต็มนะครับ วิธีการปักหมุด วิธีการเรียกรถ และเทคนิคต่างๆ สามารถเลื่อนดูในคลิปเก่าๆของผมได้เลยนะครับ และคำถามต่อไปคือ สามารถเรียกรถ Grab Assist ในกรณีฉุกเฉินได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้ครับ ทาง Grab ไม่ได้อบรมให้รับมือกับเหตุฉุกเฉิน Grab Assist เป็นเพียงบริการรับส่งปกติ กรณีฉุกเฉินให้เรียกรถพยาบาลหรือโทร 1669 นะครับ คำถามถัดมา จำเป็นต้องมีบุคคลอื่น หรือผู้ดูแลอยู่กับผู้โดยสารด้วยหรือไม่ คำตอบก็คือ ไม่จำเป็นต้องมีบุคคลอื่นเพิ่มเติม อยู่กับผู้โดยสารในการใช้บริการของ Grab Assist ครับ อย่างไรก็ตามหากมีผู้ดูแลอยู่ด้วย อาจสามารถช่วยในการสื่อสารและให้คำแนะนำเกี่ยวกับความต้องการพิเศษของผู้โดยสารได้ และหากคุณกำลังเรียกรถผู้โดยสารที่มีความต้องการพิเศษ คุณสามารถแจ้งกับคนขับผ่านทาง Grab Chat พร้อมเบอร์โทรติดต่อในกรณีฉุกเฉินได้เลยครับ และคำถามต่อเนื่องคือ หากมีเหตุฉุกเฉิน คนขับ Grab Assist จะรับมืออย่างไร คำตอบก็คือ เมื่อเรียกใช้บริการ Grab Assist โปรดระบุเบอร์โทรติดต่อฉุกเฉินอย่างน้อย1เบอร์ เพื่อให้คนขับติดต่อในสถานการณ์ฉุกเฉิน และในกรณีจำเป็น คนขับของเราจะติดต่อสายด่วน เช่น ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ โรงพยาบาล หรือสถานีตำรวจตามลำดับครับ คำถามต่อมาคือ มีจุดรับที่กำหนดไว้สำหรับเรียก Grab Assist หรือไม่ คำตอบก็คือ เพื่อความสะดวกและปลอดภัยสูงสุด ขอแนะนำให้คุณเลือกจุดรับที่เป็นจุดปลอดภัย และคนขับสามารถช่วยเหลือได้ในการเคลื่อนย้ายผู้โดยสารได้ง่าย โปรดหลีกเลี่ยงจุดรับที่เป็นบริเวณติดถนน ป้ายรถเมล์ หรือจุดจอดรถแท็กซี่เป็นต้น เพราะใช้เวลานานในการเคลื่อนย้ายผู้โดยสารขึ้นรถ ซึ่งจะทำให้รถติด หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างเคลื่อนย้ายได้ครับ และคำถามสุดท้ายที่พบบ่อยก็คือ ทำไมเรียกรถ Grab Assist ถึงใช้เวลานานกว่าบริการอื่นๆ คำตอบคือ เนื่องจากมีเพียงคนขับที่ได้รับการคัดเลือก และผ่านการฝึกอบรมเฉพาะทางเท่านั้นที่สามารถรับงาน Grab Assist ได้ ดังนั้นการเรียกใช้บริการ Grab Assist จึงอาจใช้เวลานานกว่าบริการอื่นๆครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ Grab Assist อีกหนึ่งบริการดีๆจาก Grab หากคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ